โอเคครับก็อันนี้คือต่อจากคลิปเมื่อกี้มานะครับผมอัดไปแล้วรอบนึงเนาะแต่ว่า มันบั๊กครับผมไฟล์มันเสียโอเคมาเลยอัดใหม่ ก็ผมขอแสดงความดีใจกับ เกม Piggy ด้วยนะครับผมติด อันดับหนึ่งของเขาเรียกว่าอะไรวะ นะครับผมนั่นแหละผมลืมละผมลืมชื่อโอเคนะก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็จะพูดอะไรน้อยๆนะครับผม มีเกมเกมนึงที่ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะติด คือเกมกอล์ฟนะครับผมเพราะว่าเปิดมา
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of 1 times 1 times 1 times 1, please report them to a member of our staff immediately.
ไปไวนะครับเปิดเร็วไปไวมาก เปิดแป๊บ เดียวก็ไปแล้วนะครับผม เก็บก่อน เมื่อกี้ผมบักด้วยผมบักมันจะทำยังไง
We thank you for your cooperation.
ก็งานนี้ครับ งานจัดอันดับเกมดีเด่นครั้งที่8นี่ก็จัดตอนเที่ยงคืนนะครับผม ครับผม ก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับผมก็มาพูดนิดหน่อยนะครับ ก็ โอ๊ย แหลกวะเป็นไรวะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปเมื่อกี้ภาพมันดูกระจอกเกินนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ปรับนะผมลืมนะผมรีบ ผมรีบมากแบบรีบรีบมากจริงๆเบาเสียงเกมนิดหน่อยแล้วกัน มันดังเกินอ่ะเดี๋ยวมันกลบเสียงผมพูด
Attention all passengers. If you see any suspicious characters by the name of 1 times 1 times 1 times 1, please report them to a member of our staff immediately.
เดี๋ยวขอเก็บของก่อน มันก็
We thank you for your cooperation.
ไม่ค่อยมี อะไร มากแล้วครับผม ก็มีแค่นี้ครับ เก็บของ เก็บไปดิ โอเคเก็บของมันน่าจะ เอาไปแลกอะไรได้สักอย่างนี่แหละ มั้งนะ อ๋อรู้สึกแหลก นี่เลย นี่เดี๋ยวอันนี้ผมกดไปแล้วนะครับมันจะได้ achievement นะครับผม นี่เกมนี้นะครับ
Good day, and welcome to the Metaverse Transit System.
เกมอะไรนะ About Me ใช่ เกมนี้แต่ก่อนเคยเป็นกระแสที่ว่าเอาบอทมาเล่นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเอาบอทเข้าเซิร์ฟ หรืออะไรเนี่ยแหละ ครับต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูปไม่ได้ไม่ได้ นี่เลยแคปเดี๋ยวเอาก่อนแคป โอเค แคปรูปเรียบร้อย เดี๋ยวขอส่งให้เพื่อนดูก่อนแป๊บนึง เอ้ยผมก็คำว่าคลิปก็ขอจบลงเพียงแต่เท่านี้นะครับผมก็มีพูดนิดหน่อยนะครับผมคลิปเมื่อกี้คือไม่ได้ อันนี้คือการตัดต่อของเขานะครับผมให้ดู
Good day and welcome to the Metaverse Transit System.
เดี๋ยวเอาเสียงเข้า อันนี้ผมก็พอรู้คร่าวๆนะผมเคยตัดอยู่นะสมัยก่อน ผมเคยตัดเล็กๆครับผมตัดไม่เป็นหรอกผมก็ลองๆไปนิดหน่อยนะครับผม วันดีกว่าโอเคครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม